ถ้าคุณอยากได้ชุดเบรกดีๆสักชุด เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ติดตามชมใน อี พี นี้ได้เลยนะครับ ผู้ที่ใช้รถ Ford Everest นี่ป้ายแดงเลย หรือรถทรงใหญ่ ซึ่งทนอะขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยพาครอบครัวไป สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของการติดตั้งชุดเบรกเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ผมเชื่อว่าเบรกดีการขับขี่ก็ยิ่งดี ต้องบอกนะของเดิมก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เบรกดีทำให้เรามั่นใจเบรกดีทำให้เราออกตัวดีเบรกดีทำให้เราได้ใช้ความเร็วที่มากขึ้นและหยุดได้ไวขึ้นเนี่ยฮะอย่างเงี้ยความเร็วแปดสิบเนี่ยแล้วเบรก เนี่ยครับ อัตราเร่งที่มันแรงขึ้นแล้วพอเบรกเนี่ยมันชะลอรถได้เร็วมากขึ้นนะครับเนี่ยฮะจังหวะเนี้ย รถทรงใหญ่รถทรงสูงล้อใหญ่ยางหนาใช้เบรกแบบไหนดีถึงจะหยุดอยู่และเอาอยู่ เราใช้เป็นตัวคาลิเปอร์หก pot สิบแปด Z ตัวนี้เรามาพร้อมกับจาน iHub ไดเป็นสีทอง ปั๊มสั่งทำสีพิเศษ พร้อมด้วยผ้าเบรกเซรามิก ด้านหน้าเนี่ยฮะ เป็นปั๊ม สิบแปด Z หก pot มาทำสีใหม่สีส้ม ลูกค้าอยากได้สีส้มนะฮะ พร้อมด้วยผ้าเบรกเซรามิกไร้ฝุ่นและนุ่มนวล มาพร้อมกับจาน iHub ขนาด สามแปดศูนย์คูณสามสิบสอง หมุด H-Type นะครับ จานมี floating disc นะครับ ระบายความร้อนไปสู่จานนะฮะครับ เห็นไหมจะมีช่องระบายความร้อนระหว่าง hub กับจาน ด้านหน้า สามแปดศูนย์ ก็ดูเต็มแล้ว ด้านท้ายก็จะเป็น สิบแปด Z ที่มาพร้อมกับชุดหน้าคือตัวคาลิเปอร์สี่ pot ของแท้ ทำสีส้มเดียวกัน รัดด้วยจานแบรนด์ iHub สามแปดศูนย์คูณยี่สิบแปด สวยงามมากหน้าหลัง อ่ะมาดูภาพมุมกว้างๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลอง test และขับกันดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรครับไปครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าเบรกดีนะครับการขับขี่ก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกตัวที่เร็ว เพราะเบรกมันคลายไวออกตัวก็ไวขึ้นนะครับปั๊มมันคลายไวออกตัวไวขึ้นทำความเร็วได้เร็วขึ้น ไปไหนมาไหนก็คล่องตัวนะครับ เพราะว่าเราทำความเร็วได้เร็วขึ้น อ่ะไปดูกันลงเนินเนี้ยนะฮะ เนี่ยโอ้โห แล้วหมดห่วงเลยนะครับ ในเรื่องของเสียงที่จะดังเวลาหลังจากเบรกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเอสอาร์เนี่ยไม่มีเพราะอะไร เพราะตัวจานกับตัว radial mount มาเนี่ยเขาทำมาเป็นขาตรงรุ่นของ iHub อยู่แล้วนะครับ แข็งแรงมากอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ร้อยหนึ่งร้อยสิบลองเบรกดูนะเนี่ยครับ อันนี้ผมแตะโดยที่ผมไม่ได้เบรก จึ๊กแบบกระทันหันนะ แล้วนุ่มเท้ามากครับติดเท้ามากเพราะตรงนี้ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกเซรามิกด้วยนะครับดีมากมันดีมากครับผมบอกเลยโอ้โห แน่นเท้าจริงแน่นเท้าจริงนะครับดูดๆเลยครับตันๆเลยครับนี่ครับ ไม่จม กล้าไปกล้าเบรกกล้าแซง นะครับพอรถเราหยุดได้ โอ้โหคนละ feel กับเมื่อเช้าเลยจริงๆนะครับบอกเลยว่าเน้นการใช้งานจริงๆรถครอบครัวออกต่างจังหวัดบ่อยขึ้นเขาลงห้วยเบรกเอาอยู่แน่นอนสำหรับหก pot เอาจริงๆเบรกของเดิมมันก็ดีแต่ว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์กระทันหันจริงๆเอาไม่อยู่แน่นอนต้องแบบนี้นะครับปั๊มหน้าหก pot ปั๊มหลังสี่ pot รู้เรื่องอยากได้ชุดนี้ผมจัดให้ราคาพิเศษเลย เอาไปใช้ให้เกิดความปลอดภัยต่อการขับขี่ฝากไว้ด้วยนะครับเฮียรีวิวใน อี พี ต่อต่อไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย